ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับ เพจซื้อขายบ้านที่ดินนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ โครงการวัฒนาการ์เด้นนะครับ ตำบลสวนดอกไม้นะครับ อำเภอเสาให้นะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็เลยสี่แยก เสาให้มานิดนึงครับ วันนี้ก็พามาดูทาวน์โฮมนะฮะ เป็นทาวน์โฮมสามห้องนอนนะฮะ เรามาดูว่า ภายในทาวน์โฮมจะเป็นยังไงบ้างครับ ก็คือเขา ฝากขายนะครับ ก็มารีวิวให้ดูนะฮะ ครับสำหรับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของที่จอดรถนะครับ เป็นส่วนของที่จอดรถ เดี๋ยวพามาดูข้างในกันนะครับ ก็มีพื้นที่ สามสิบเอ็ด ตารางวานะครับ ก็มาดูภายในกันครับ มีคน อยู่นะครับ ก็คือเจ้าของเดิมอยู่อยู่แล้วนะครับ แต่มีเหตุจำเป็นนะครับ ก็คือ ฝากขายนะครับ พามาดู ห้องด้านในนะครับ อันนี้ก็เป็น ห้องแรกนะครับ นี่ก็ เขาเรียกว่า มีคนอยู่อาศัยอยู่แล้วครับ ก็คือมีเจ้าของอยู่แล้วนะครับ แต่ มีเหตุจำเป็นต้องขายนะครับ ผมก็เลย มารีวิวให้ดูนะ เดี๋ยวพามาดูห้องต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นอีกห้องนะฮะ เป็นห้องพักนะครับ ครับ อันนี้ก็ขายตามสภาพตามความเป็นจริงนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของด้านหลังนะครับ ส่วนของด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ พามาดูด้านหลังนะครับ เป็นส่วนของห้องครัวนะครับ ก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ครับ
กินข้าวพรุ่งนี้
สำหรับราคาขายก็อยู่ที่ เจ็ดแสนนะครับ เจ็ดแสนนะครับ สองห้องนอนนะฮะ หนึ่งห้องน้ำนะ นี่ก็เป็น พื้นที่ใช้สอยก็เยอะพอสมควรนะ ครับ ให้ดูห้องห้องหลักนะครับเป็น ด้านหน้านะครับ สำหรับ ทาวน์โฮมหลังนี้นะครับก็ ติดสิ่งอำนวยความสะดวกนะก็จะมี เรียกว่า หน้าโรงทอนะอยู่บริเวณหน้าโรงทอนะครับ ก็ เดินทางเข้าเมืองสะดวกนะฮะ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ทักเข้ามาที่เพจได้นะครับ หรือว่าติดต่อมาโดยตรงได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งพิกัดให้นะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้านะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะฮะ เราเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ทุกคนนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปฮะ สวัสดีครับ